สวัสดีครับ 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 แชร์ก่อน แชร์ก่อน เอฟ ซี ตอกจันครับ ตอกจันนะ เคยอยู่อยู่นะ อยู่เคยอยู่สาธุประดิษฐ์ครับ สวัสดีครับ ไส้กรอกอีสานเอ่อภูเทามาเด้อภูเทามา สวัสดีครับ แชร์ก่อน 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 เทพจัด สุดจัดประหลัดบอก สายเหลืองว่างั้นครับ สายเหลืองว่างั้นครับ สุดจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด หล่อจริงครับลำนี้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สายเหลืองครับ วันนี้โดนของเทพครับ อันนี้แปลงหน้าตัวใหม่ป่ะ
เอ็ม วาย สิบเจ็ด
เอ็ม วาย หนึ่งเจ็ดใช่ไหม เอฟ ซี เชียงรายด้วยนะครับ อ่าลำนี้ก็มาเลยครับลำนี้ก็ ดี หนึ่ง ดี วัน เอส เอ็ม นะครับเลนโซ่แท้ ยางเลสซิ่งคิง ทรงมันได้ครับ หน้าเชิดเชิดตูดห้อยห้อย กี่นิ้วไม่รู้ แต่ซุ้มล้อ เหลือนิดเดียว เอฟ ซี สแก้วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงปีใหม่เทศกาลก็ มากันได้อีกครับนี่มาอีกหนึ่งลำครับสเทลหน้ารอ ลำนี้ก็จบแล้วครับนี่ครับหยอดแดง อ่าลำนี้ก็เลือกหยอดแดงนะครับสองพันสิบเก้านะครับ นิโตะสี่สองศูนย์ เอส นี่ครับไม่โหลดนะครับทรงเดิมเน้นใช้งาน เอฟ ซี แปดริ้วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก็ ไม่นานนะครับวันนี้มาไม่นานครับวันนี้เอางานออกเร็วมากครับ มาออกมาออกอันนี้ก็เป็นสเทลนะครับ สองพันสิบเก้า หน้ารอนี่ นี่ครับโอ้โหนี่เอาดอกไม้ออกก่อนนะครับนี่โลโก้นี่ครับของเด่นเลยครับ นี่ครับ โลโก้นะแบบนี้นะนะบอกได้เลยครับมีที่เดียวครับนี่นะครับดูชัดๆนี่ครับ เค เอ็ม Racing by กมลการยางครับ รอๆนะครับวัยรุ่นของมันต้องมีเอาปักดอกไม้ก่อน นี่ครับใหม่จัดครับ ลำนี้ก็เลือกที่จะเป็นตัว หยอดแดงสองพันสิบเก้า เอฟ ซี ระยองด้วยนะครับ ลำนี้ก็เป็นเดิมๆนะครับไม่โหลดนะครับเน้นใช้งาน นะว่าตรงนี้ก็หล่อ ไม่โหลดนะครับก็เป็นตัวหยอดแดงแล้วก็สองหกห้า หกสิบ สิบแปด โอเคแล้วครับตัวนี้ เน้นใช้งาน เอฟ ซี เชียงใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับที่เด็ดอยู่ลำนี้เลยครับตัวนี้ก็เลือกใช้ อี วัน เอส เอฟ นะครับเก้าครึ่งสิบครึ่ง อ่าสเปคยางก็น่าจะเป็นสองหกห้านะครับ สองหกห้า สามห้าสิบแปดล้อหลังก็จะเป็นสามหนึ่งห้านะครับ นี่ครับ สามหนึ่งห้า สามสิบ สิบแปดนะครับ Racing King หล่อมาก ลำนี้น่าจะโหลดสองหน้าสองหลังห้านะครับ ค่าโหลด สองพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี ลพบุรีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัยรุ่นอู่ช่างบอลนะครับ อันนี้สายเหลือง นี่ครับ Yellow ครับ Yellow ขับไทยแลนด์ ล้อหลังยื่นกี่นิ้วครับล้อหลังก็ยื่นลงมาประมาณ น่าจะสามนิ้ว สามนิ้วครับ ได้ครับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบโหลดได้หนึ่งสองนะครับ โอเคนะ <laughs> อันนี้อ้าวมาทักทาย เอ็ก ซี ผมมาจากไหนเนี่ยมาจากไหน
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ เอฟ ซี เลยอ่ะ
ครับ
ต้องมา <laughs> มาเดี๋ยวน้าพาไปดูโซนอะไรครับ รอบนี้ก็รอครับรอเข้าคิวเชือด รอโหลดอ่า ออนิว ส่วนลำนี้ก็เป็นตัว อาร์ อี นะ อาร์ อี สามสิบนะครับ อาร์ อี สามสิบ งานเทสนะโปรแม็กครับรัดแนท รัดแนทครับสองหก สองเก้า เอ่อ เสร็จยัง อ้าวเสร็จแล้วครับลำนี้ก็กำลังใส่โช้คนะครับ Attack Cross เขียวเขียวนี่ครับ ย้ายแหนบได้ครับย้ายแหนบน่าจะอยู่ประมาณ ก็ได้ประมาณหนึ่งสองนะย้ายแหนบนะครับอ่ะนะพาไปดูโซนอะไร ท่อนะท่อท่อ อ่าท่อเอาฟังเสียงท่อหน่อย เบิ้ลกันดูสดๆครับ ไม่วีดไม่เอาตังค์ อันนี้ก็เป็นตัวเป็นเป็น ย้ายแหนบ อันนี้ลำย้ายแหนบนะครับ อ่าส่วนท่อนะครับสต็อกกันยาวๆครับ นี่ครับจะเลือกเป็นปลายไดสี อ่าหน้าเพา จะหน้าเพาหรือว่าปลายไดสีก็ได้นะครับน้ำมีให้หมดนะครับช่วงนี้ขายสต็อกของเยอะนิดนึงนะครับ ออกดีมากครับ พอมีแบบหม้อพักก็มีครับมีแบบหม้อพักก็มีนะฮะไม่มีก็มีนะฮะ ได้หมดเลยครับนี่ครับ อ่าส่วนท่อของทางน้านะครับจะปลายนะครับน้าจะการันตีเลยครับปลาย นี่ครับ เค เอ็ม แน่นอนครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ โซนนี้ก็มานี่ครับรีโวครับ รีโวเรียบร้อยครับตัวนี้ก็เป็นตัวฝากระโปรงคลิปล็อกตัวนี้เรียบร้อย นี่ก็เป็นตัวสเทล ช่างอ้วนครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบป้ายทะเบียนของน้านะครับนี่เพิ่งใส่เลยครับนี่ครับนี่เลย รอรอครับ สวัสดีครับต้อมเมืองเพชรครับนี่ครับช่างอ้วนปูปาเก้ครับนี่ครับ ของแท้ครับนี่ต้องมีนี่แน่นอนครับ นี่ครับช่างอ้วนปูปาเก้ซิ่งก็เลือกใช้ตัว ที อี สามเจ็ด นะครับ อ่า ที อี สามเจ็ด
นี่มารับโบนัสแล้ว
อ่านี่มารับโบนัสครับนี่ครับ อ่านี่ก็เป็นตัวเรียกอะไรนะ
พรบหรือเปล่า
พรบพรบได้สีอ่ามีพรบได้สีครับนี่ครับ จวดจวด <laughs> ช่างอ้วนนี่นี่ต้อมเมืองเพชรมาเนี่ยโอ้ยนัดเลยดิลาบลาบเป็ดเมื่อไหร่ว่ามา
หลังหลังปีใหม่เขาบอกหลังปีใหม่เสี่ยต้อมบอกหลังปีใหม่
เออ
เสี่ยต้อมกลับบ้านแล้ว
เออไส้กรอกไส้กรอกด้วย
ให้กองอีสานทราบและเปลี่ยน
ไส้กรอกดูอยู่ เออ <laughs> ช่างอ้วนจัดหนัก <laughs> อ้าวครับผมก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับก็มาได้อีกนะครับวันนี้ไม่เยอะครับถือว่าไม่เยอะครับ เมื่อเช้านี้ก็ออกไปประมาณสักยี่สิบลำนะครับ อ่าส่วนใครที่ยัง ยังยังยังมาได้อีกนะพี่ยังมาได้อีกนะนะปิดตอนนี้ขยายเวลาปิดเป็นสองทุ่มนะครับ อ่ารับนะครับ ตัวนี้ครับสีเขียวครับ อ่าจะเป็นตัวปรับเก้าระดับ นี่ครับ รถช่างอ้วนโหลดหนึ่งสองนะครับหน้าหนึ่งหลังสอง เอาครับก็เป็นบรรยากาศวันนี้นะครับมาได้อีกนะครับร้านน้าปิดถึงหนึ่งทุ่ม ขยายได้นะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยว